ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เลือกนายกอบจ.ปทุมธานีเดือดเนี่ยครับแจ๊สร้องนะครับกกต.สอบกรณีงานบวชที่ทักษิณไปปรากฏตัวบอกแล้วนะครับว่าวันนี้การที่ทักษิณออกไปพูดอย่างนั้นอะไรแบบนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการไปร้องแน่นอนและไม่ได้จบแค่นี้อย่างแน่นอนและก็อย่างที่บอกว่าวันนี้งานบวชจัดงานบวชเป็นงานรื่นเริงแต่ไปพูดเรื่องการเมืองบนเวทีมันจะส่อเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าอันนี้บอกได้เลยครับว่างานเข้าอย่างแน่นอนนะครับและจะส่งผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยนะครับโดนครอบงำอีกหรือเปล่าโอ้โหงานนี้ผมบอกเลยไม่จบแค่นี้แน่นอนและไม่หยุดแค่นี้แน่นอนการเมืองนะครับตอนนี้ฟาดกันอยู่อย่างรุนแรงครับเลือกนายกอบจ.เนี่ยปทุมธานีเดือดแจ๊สร้องกกต.สอบกรณีงานบวชที่ทักษิณไปปรากฏตัว15 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณทูปกระจ่างผู้สมัครนายกองค์การส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์ 3 ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีวัฒนานะครับวงจันทร์ผู้ประสานงานผู้สมัครนายกอบจ.เบอร์ 3เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกกต.เนื่องจากมีผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีคาดว่าจะกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งโดยมีนายกิตเนศจันวิรัตเนตรรองผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้รับหนังสือร้องเรียนเพื่อตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปโดยนะครับพลตำรวจตรีวัฒนาได้มอบหลักฐานประกอบด้วยหนังสือร้องเรียนจำนวน7หน้าคลิปวิดีโอจำนวน7คลิปและภาพถ่ายจำนวน15ภาพเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าผู้สมัครนายกอบจ.ณ ปทุมธานีเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง พลตำรวจตรีวัฒนากล่าวว่าเนื่องจากการจัดงานบวชที่อดีตนายกทักษิณมางานบวชเราได้ตรวจสอบดูแล้วน่าจะมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานมายื่นร้องให้กกต.ตรวจสอบในวันนี้เพราะว่าเราเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุด้านนะครับพลตำรวจโท คำลนทูปสว่างนะครับอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีกล่าวว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตนกำชับทีมงานทั้งหมดได้สั่งว่าทั้งหมดต้องอยู่ในกรอบนะครับกรอบของกติกาที่กกต.กำหนดนะครับตามกฎหมายเลือกตั้ง แต่ขณะเดียวกันตอนนี้ทั้งทีมงานทางกฎหมายทีมสจ.ที่ช่วยกันเดินหาเสียงโดยเราอยู่ในกรอบแต่ทำไมฝ่ายตรงข้ามซึ่งมีพรรคการเมืองหนุนหลัง เขาปฏิบัติตั้งแต่ก่อนการรับสมัคร วันรับสมัครและหลังรับสมัคร มีการจัดมหรสพ มีการเอ่ยบนเวทีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอะไรลักษณะนี้ เขาไม่เห็นเคารพกฎกติกาข้อบังคับของกฎหมายกกต.ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่ในสายตาเลยหรือ เพราะฉะนั้นทีมกฎหมายจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด โดยเป็นหลักฐานที่ชัดเจน เท่าที่ผมดู เพราะผมก็เป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน จึงให้ทีมงานไปยื่นหลักฐานและเหตุผลทั้งหมด เพื่อให้กกต.ได้พิจารณา ผมอยากให้เป็นไปตามกฎกติกาและขอให้ระมัดระวังกันหน่อย บ้านเมืองมีกฎหมายอยู่ อย่าคิดว่าคุณอยู่เหนือกฎหมายทำอะไรก็ได้ ผมต้องการให้การเลือกตั้งทุกระดับมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบคู่แข่งขัน เมื่อเราดูแล้วมันมีเหตุและผลก็เป็นไปตามข้อต่อนะครับ ระเบียบนะครับ ที่เป็นไปตามขัดต่อระเบียบข้อบังคับในการเลือกตั้ง จึงมีความจำเป็นต้องให้ทีมกฎหมายไปยื่นกับกกต.ซึ่งทางพรรคการเมืองที่หนุนหลังก็ฝากเอาไว้ ซึ่งพรรคการเมืองที่หนุนหลังก็ฝากไว้แล้วกัน อย่าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้พลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้บอกได้เลยครับว่าผมพูดแล้วบอกแล้ว ว่ายังไงก็ไม่จบการที่ทักษิณออกไปอย่างนั้นนะครับ บอกได้เลยครับว่างานนี้เสียวสันหลังแน่ และการที่นะครับทักษิณไปพูดบนเวทีให้สัมภาษณ์ตรงนั้น แล้วไปพูดบนเวทีแบบนั้นนะครับ และแน่นอนว่าเอ๊ะนะครับมันจะสะเทือนไปถึงพรรคเพื่อไทย แล้วมีการไปร้องยื่นยุบพรรคเพื่อไทยในประเด็นนี้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าวันนี้นักร้องกำลังรวบรวมข้อมูลแล้วยื่นยุบพรรคเพื่อไทยแน่นอน เชื่อได้เลยครับ รอฟังข่าวกันครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ